ยินดีกับความสำเร็จของหลานม่า ดีใจกับ bbillkin สรรเสริญนักข่าวมือถือ และนักแสดงและทีมงานทุกท่าน ถ่ายทอดหนังเรื่องนี้ออกมาได้ดีงามจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นหนังคุณภาพมาก ดูแล้วอบอุ่นหัวใจ ควรค่าแก่การดู ควรค่าแก่การเป็นที่หนึ่ง ให้ข้อคิดดีๆทำให้นึกถึงครอบครัว หลานม่าเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ผมชอบที่สุด แต่ก็ยังอยากจะชม bbillkin กับทีมงาน ทุกคนเก่งมากๆทำให้องค์ประกอบหนังลงตัวมากๆ ไม่มีที่ติเลย ขอบคุณนะที่สร้างผลงานดีๆออกมาให้พวกเราได้ดู แล้วหลานม่าใช้เวลาแค่ แปด สัปดาห์ทำรายได้รวมกรุงเทพและปริมณฑลไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านบาท ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของค่าย จี ดี เอช ที่ทำรายได้รวมสูงสุดตลอดกาลแซงหน้าบุพเพสันนิวาสสองไปเรียบร้อย แต่แต่แต่ยังไม่จบ ในวันเดียวหลานม่าที่อินโด ยอดเข้าชมวันเดียวนะ สามแสนกว่าคน ยอดรวมล้านกว่าคนแล้ว แล้วรายได้ก็ทะลุร้อยล้านแล้วด้วย เรียกได้ว่าเป็นพระเอกร้อยล้านทั้งไทยแล้วก็อินโดเลย ใครที่ยังไม่ได้ดูรีบไปดูนะ หลานม่าเป็นหนังที่ดี เรียกว่าเป็นหนังสะท้อนความสัมพันธ์ในครอบครัว แล้ว bbillkin เล่นได้ดีสุดๆ ไปดูทุกครั้งร้องทุกครั้ง เตรียมทิชชู่ไปด้วย สรรเสริญนักข่าวมือถือ